นึกว่าเบลล่าแคปภาพชวนลุ้นสะใภ้เจียรวนนท์แฟนๆฮือฮาหนักคอมเมนต์กันยกใหญ่ หลังตระกูลเจียรวนนท์รวมตัวไหว้บรรพบุรุษกับเทศกาลตรุษจีน เมื่อทางด้านคุณนาตาลีเปิดภาพร่วมเฟรมตระกูลใหญ่เจียรวนนท์หนึ่งในนั้นก็มีหวานใจเบลล่าราณีนั่นก็คือคุณวิวชวิณเจียรวนนท์โดยล่าสุดเพจดังโพลิพัทจัดให้ได้นำภาพดังกล่าวมาโพสต์และมีวงรูปหัวใจตรงกับคุณนาตาลีและคุณวิวชวิณ และบอกแคปชั่นว่านึกว่าแม่นายพี่ลีนี่เองตำแหน่งสะใภ้เจียรวนนท์ยังว่างหนุ่มคนที่ห้าจากขวาจีบก่อนได้เปรียบเรียกว่าหลังจากเพจดังเผยโพสต์ออกไป ก็มีแฟนๆค่ะแห่คอมเมนต์กันยกใหญ่กับโพสต์ดังกล่าวของเพจโพลิพัทจัดให้กันรัวๆบางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหน้าตาพี่เบลไปเหมือนคนตระกูลนี้อีกไม่นานดองกันแน่ๆค่ะแอดคล้ายมากแล้วหน้าเบลล่ากับนาตาลีคือคล้ายกันมากอ่ะเหมือนจริงค่ะรูปนี้พี่ลีเหมือนน้องเบลล่ามากจริงๆบางก็บอกอ้าวนึกว่าเบลล่านี่ก็นึกว่าเบลน้องนาตาชาน่ารักน่ารักบางก็บอกกำลังจะบอกแอดเลยว่าไม่ใช่แม่นายติดงานไม่ได้ไปแต่ใดๆคือคุณวิวหล่อสว่างมากเข้าใจว่าเป็นพี่เบลเหมือนกันค่ะซูมอยู่นานมากเรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะนึกว่าเบลล่าราณีไปร่วมงานตระกูลใหญ่เจียรวนนท์